เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ที่ได้มาร่วมเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะ หลวงพ่อยังนั่งอยู่ที่ลำธารน้ำ ที่ฟินแลนด์นะ มีหลวงพ่อนั่งตรงนี้ไหม ต้นกระทบพื้นเป็นหลวงพ่ออำนาจไหม เราลองมาดู ในมุมของ ใจ กับธรรมอารมณ์ที่ทำให้เกิดมโนวิญญาณ ดูบ้างนะคือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจะเริ่มต้นจากหัวข้อไหนก็ได้นะไม่ไม่จำเป็น ว่าจะต้องเอาหัวข้อรวมๆถ้าเข้าใจแล้วก็ซอย ดีเทลแต่ละหัวข้อก็ได้นะ อย่าง ที่เราพ่อแบบอวิชชามันไปหลงรัก สิ่งที่มันเป็นทุกขลักษณะโดยไม่รู้ตัวนะ อย่างเช่นวิญญาณเนี่ย มันก็เป็นทุกขลักษณะใช่ไหม ที่ว่ามันอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันไม่คงที่มันก็ต้องแปรปรวน แล้วก็วิญญาณเป็นทุกข์เหตุให้เกิดวิญญาณก็เป็นทุกข์มันจะแปลว่าความเจ็บปวดของอวิชชามันไม่รู้จักนะ ก็มาดูที่ว่าเมื่ออวิชชา ไม่รู้จัก คือถ้าอวิชชาแล้วมันเห็นใจเป็นอื่นจากที่มั่นหมายไว้เห็นธรรมอารมณ์เป็นอื่นจากที่มั่นหมายมีความนึกคิดทางใจแล้วเห็นมโนวิญญาณเป็นอื่นคือไม่ใช่เรามีมโนวิญญาณนะแล้วก็ไม่ใช่เรามีใจ นี่เมื่ออวิชชาไม่รู้จักว่า ใจเนี่ยมันเป็นอื่นนะ กลับมาขึ้นต้นใหม่นะในเรื่องของ วิปัสสนาญาณสิบสองนะโดยเอาเรื่องของหมวด ใจ ธรรมอารมณ์วิญญาณเอามาดูนะ ตั้งแต่เรื่องของ ปัจจยปริคายานเลยก็ได้นะอย่างนี้ อวิชชาไม่รู้ว่าใจเป็นอื่นธรรมอารมณ์เป็นอื่นอย่างนี้ก็เลยปรุงแต่งเรื่องธรรมอารมณ์ ก็คือ เอาเวทนาสัญญา มาผสมกันประมวลกันเป็นสังขารนะ ปรุงแต่งความนึกคิดจากเวทนาหกสัญญาหกนี่แหละ นึกคิดเรื่องเสียงน้ำไหลภาพสะพานหมู่บ้าน ที่ฟินแลนด์อย่างนี้ปรุงดีปรุงร้ายนะ มโนวิญญาณก็เลยเข้าไปรับรู้นะจริงๆแล้วมโนวิญญาณก็ไม่ใช่เราแต่ถ้าขาดสติเพลิน อยู่ในโลกของความคิดอย่างนี้นะ ปรุงดีปรุงร้ายโอ้ ประเทศนี้น่าอยู่สงบเงียบเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก เรามานั่งที่นี่เราจะทุกข์ไปได้ยังไงนะในเมื่อเขาอยู่กันอย่างมีความสุขนะมันจะละอายนะโดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธใช่ไหม จะต้องเข้าใจแล้วก็มีความสุขมากกว่าด้วยซ้ำไปอย่างนี้ นี่มาเห็นอย่างนี้แล้วมโนวิญญาณนี่ก็ไม่ใช่เรานะมันนั่ง คิดนึกปรุงแต่งดีปรุงแต่งร้ายอะไรกันเรื่องธรรมอารมณ์ใช่ไหม ที่ว่าเนี่ยไอ้สังขารที่จะปรุงดีปรุงร้าย อย่างนี้มันก็จะรู้สึกตัวขึ้นมานะไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไอ้ วิญญาณที่ครับรับรู้การปรุงดีปรุงร้ายจากความนึกทางใจอย่างนี้มีไหมตอนนี้พวกเรา ก็ไม่ปรากฏนะสุขทุกข์ล่ะ จากการปรุงดีปรุงร้ายทางใจธรรมอารมณ์มีไหมก็ไม่ปรากฏอย่างนี้ รูปธรรมที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้มีไหมก็ไม่มีนะ ก็ไม่มั่นหมายโดยความเป็นอายตนะด้วยนะ ไม่มั่นหมาย ซึ่งใจ ไม่มั่นหมายซึ่งธรรมอารมณ์ไม่มั่นหมายซึ่งมโนวิญญาณว่าของเรานะ ก็ไม่มั่นหมายซึ่งมโนผัสสะนะนี่เป็นการภาวนานะเพียงไม่ใช่ทฤษฎีนะเวลาภาวนา ก็ไม่มั่นหมาย มโนผัสสะว่าของเรานะไม่มั่นหมาย เวทนาที่ปรุงดีปรุงร้ายนี่แหละจากมโนผัสสะว่าของเรา สุขทุกข์นะไม่ใช่ไม่ใช่เราทำเขาทำมันปรุงขึ้นมา และไอ้ตัณหาที่จะอยากได้ สุขจากไอ้ตัวการปรุงดีนะ มันก็ไม่ปรากฏเลยตัณหาที่อยากพ้นจากไอ้การปรุงร้ายแล้วเป็นทุกข์มันเรื่องปรุงขึ้นมาเนี่ยมันใช่เขาสักหน่อยนี่คือไม่ได้มีเขาอยู่ในเวทนาจะไม่เกิดสุขทุกข์แล้วมันปรุงขึ้นมา เดี๋ยวที่หลวงพ่อนั่งตรงนี้ก็ได้หลวงพ่อ ปรุงร้ายเกี่ยวกับชื่อคนที่เมืองไทยเนี่ยเรียกว่าฉลาดหรือไม่ฉลาดหรอนะก็คงจะไม่ฉลาดนะเพราะมันไม่มีใครตรงนี้มีแต่เสียงน้ำไหลก้อนหินก็ไม่มีใคร มาก่อกรรมทางใดทางหนึ่งก็มีแต่ไอ้ธรรมอารมณ์เลยแล้วที่ปรุงขึ้นมาเห็นไหม มันถ้าไม่ปรุงดีปรุงร้าย ที่ให้เกิดสุขทุกข์ทางใจแล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่เขาทำไม่ใช่เราทำอย่างนี้มันจะมีตัณหาได้ไหมที่อยากจะทำลายเขาอยากจะแก้แค้นมันคงไม่มีหรอกนะ อุปทานที่จะยึดมั่นในตัวธรรมอารมณ์มันก็ไม่มีไปด้วย เรียกว่าตัณหามันก็มีหกนะตัณหาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย ห้าห้าตัวนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายแล้วก็ตัณหาในธรรมอารมณ์ไงเห็นไหมอย่าอย่าลืมนะ แค่นี้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็สามารถ จะไปก่ออุปทานภพชาติได้ทั้งนั้นนะนอกจากพระเจ้าท่านอยู่ลำพังเห็นไหม ใจกระทบธรรมอารมณ์ทำให้เกิดมโนวิญญาณมโนผัสสะทำให้เกิดสุขทุกขเวทนาทำให้เกิดปัญหาอุปทานภพชาติเห็นไหม ท่านก็มาสำรวจกลับไปใหม่ ใจกระทบธรรมอารมณ์ทำให้เกิดมโนวิญญาณมโนผัสสะ ทำให้เกิดเวทนาเอ้านี่มันไม่มีตัวตนนี่ที่ทำให้เกิดตัณหาทางใจเนี่ยตัณหาในธรรมอารมณ์เนี่ย ก็ตัณหาก็ดับอุปทานก็ดับ ดับความยึดมั่นในความอยากที่ทำตามความนึกคิดทางใจอย่างนี้นะ เรียกเรียกตัณหามันดับ อุปทานที่ยึดมั่นมันก็ดับ แล้วจะก่อกรรมได้ไหมทีนี้นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ไปยึดกับธรรมอารมณ์ ก็จะมีหลวงพ่ออำนาจนั่งอยู่ตรงนี้ไหม ในในมโนวิญญาณเนี่ย ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะ ก่อกรรมไม่ได้ตรงนี้จะมีหลวงพ่ออำนาจ ขึ้นสวรรค์ตกนรกอยู่กลางลำธารน้ำที่ฟินแลนด์ไหมเดี๋ยวว่า จะคร่ำครวญเสียใจกับธรรมอารมณ์ที่นั่งปรุงที่ปรุงขึ้นมาไหมก็ไม่ปรุงเดียว จะมานั่งร้องไห้อยู่กลางลำธารน้ำนี้ เป็นไปได้ไหม สายลมก็ลำเพยพัดใบไม้ ผิวสวัยเป็นระฆังใบโพเลยนะ กุ้งกิ้งประสานกับเสียงน้ำไหลผ่านก้อนหินจะขึ้นสวรรค์ตกนรกตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่มีหรอกนะ ก็จะเห็นปฏิบัติ แล้วก็เป็นสัมมสนญาณนะคือ มีแต่กระแสปัจจัยที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนแล้วก็เข้าสู่ อุทพยญาณมีแต่ความเกิดดับทุกๆขณะระยิบระยับ อุทยพยญาณนะมีปีชาญาณเห็นความเกิดดับ นะมีปีชาญาณเห็นความดับไปในแต่ละขณะแต่ละขณะนะ เสียงน้ำไหลก็ไม่ได้คงที่นะดับดับไปยิบไปยับตลอดเวลา เราเห็นแล้วเป็นไงล่ะ แต่ความคิดที่ทางใจมันดับไหมดับ น่ากลัวนะเห็นภัยของการปรุงแต่ง ไม่ใช่สิ่งที่น่าจะเข้าไปยึดไม่น่าจะมี ฉันทะราคะ กับสิ่งเหล่านี้เลยที่ว่าอวิชชามันไม่รู้มันเป็นหลงรักทุกขลักษณะในธรรมชาติ มันจะไปหลงรักได้ไงอ่ะ เห็นแล้วมันเป็นพยายาน อทีนวญาณเห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่ของน่ากลัว เห็นแต่เห็นแต่โทษที่ตามมาถ้าไปยึดนะมันก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในสังขตธาตุนะที่ที่ปรากฏก็คือเบื่อหน่ายไม่ก็ว่าไม่ได้เกลียดชังนะไม่อยากเข้าไปยึดแล้วก็หาทางออก จากจากจากสิ่งที่จะเข้าไปยึดหรือเข้าไปปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้น มุนจินตุกรรมยตายานแล้วก็ควรก็ไปดูไว้เวลานั่งตรงนี้มีสติใช่ไหม ควรก็ไปดูปฏิสังขารญาณการปรุงแต่งยังไม่เกิดนี่ถ้าหน้าที่เราจะไปปรุงแต่งชื่อคนไทยมาแล้วมาก่อความโลภโกรธหลงนี่มันน่าอายนะ ที่พระเจ้าพ่อบอกอวิชชามันที่ตอนแรกก็เรียกว่าโง่อุปทาน พระเจ้าเรียกวิปลาสก็คือบ้าถ้าหลวงพ่อนั่งแล้วไปก่อกรรมเนี่ยโยมว่าทั้งโง่ทั้งบ้าน่าอายไหม แล้วก็มานั่งร้องไห้อยู่กลางลำธารน้ำคนเดียวนี่นะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ มันเห็นแล้วมันก็ปฏิสังขยานมันก็ทวนก็ไปดูสิ ไม่เอาไม่ปรุงมันไงมันก็ไม่ปรุง มันไม่ใช่เรื่องจริงปฏิก็แปลว่าทวนสังขาแปลว่าสังขารคือการปรุงแต่ง ญาณมีปีชาญาณทวนก็ไปเห็นปรุงปั๊บไม่เอาปุ๊บส่วนสังขตธาตุมันก็อยู่เหมือนเดิมไหม เนี่ยแมงปอมันก็บิน ไปตามดอกบัว ดอกกล้วยไม้ น้ำแถวนี้นะสีเหลืองชูช่อ เป็นกลางต่อสังขารทั้งหลายคือสังขตธาตุนะ เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณแล้วก็ ในญาณที่สิบสองก็เหมือนเดิมนะเห็นแล้วสัตว์สีแล้วถ้าเขาไปยึดมาไหลนะมันจะเป็นทุกข์ทันทีเลย ไปยึดกับทุกข์ธรรมชาติเป็นของตัวเองเนี่ย ทุกข์ธรรมชาติมันมีความไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยและก็แปรปรวนถ้าไปยึดก็จะเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ตัวตัวยึดก็จะเหมือนกับยึดกับน้ำไหลเนี่ยน้ำก็กระแทกมือ เพราะมันต้องมันต้องปวนแปรยึดอยากให้มันคงที่มันก็ยิ่งเจ็บไปเจ็บ อะไรที่ทำให้ไปยึดให้ตัณหาอยากให้มันคงที่ อยากให้เขาเหมือนเดิมได้ไหมนี่ก็เป็นสังขตธาตุเหมือนกันนะนะ อุปทานดับ ที่จะไม่ยึดนะในตัวภพการก่อกรรมมันก็ดับ ชาติที่จะเกิดบนสวรรค์นรกตรงนี้เดี๋ยวนี้มีไหม พวกเราก็ดูในใจด้วยนะจะคิดว่าหลวงพ่อนั่งตรงนี้จะขึ้นสวรรค์ไหม จะตกนรกไหมมีหลวงพ่ออำนาจนั่งอยู่นี่จริงไหมโยม จะคร่ำครวญกับเรื่องอะไรเสียใจกับเรื่องอะไรโยม มันก็เหมือนธุดงค์นะจริงๆต้องมาประชุมพระธรรมทูตนะวันนี้ก็มีนัดกับท่านทูตที่ฟินแลนด์ด้วย มามามาปฏิบัติภารกิจพระศาสนานะ แล้วจะมาก่อกรรมที่ฟินแลนด์ไหมให้ขึ้นสวรรค์ตกนรกแต่ก็จะมาเสียใจคร่ำครวญคับแค้นใจจะไปทะเลาะกับคนฟินแลนด์ไหม นะโยมอยู่ที่ไหนนั่งที่ไหนมันก็เหมือนกันแล้วนะทีนี้นะ มันนั่งอยู่ในที่ที่ไม่มีอุปทานก็คือฝั่งนิพพานคือไม่ได้ไปยึดมั่น แต่ถ้านั่งที่ไหนนั่งที่ฟินแลนด์ที่สวิสสวีเดนเดนมาร์ก นอร์เวย์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปประเทศเอสโตเนียต่อแล้วเข้าสวีเดนต่อ ถ้าไปยึดที่ไหนมันก็ไปก่อกรรมที่นั่นก็เหมือนหมาผูกอยู่กับเสา แต่นั่งที่ไหนไม่อุปทานก็ไปนั่งอยู่ฝั่งนิพพานตลอดเวลาไม่ใช่นั่งอยู่บนก้อนหินที่ฟินแลนด์โยม มันไม่มีชื่อประเทศอยู่จริงหรอกก็รู้สึกตัวนะเห็นไหมนี่ก็ก็พวกเราจะนำไปปฏิบัติได้นะพวกเราก็ไม่ได้นั่งอยู่ที่ประเทศไทยพิจิตรพิษณุโลกแต่อย่างใดนะหรือกรุงเทพแต่อย่างใดนะไม่ได้นั่งที่สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันอิตาลีสวีเดนเดนมาร์ก หรือเนเธอร์แลนด์แต่อย่างใดนะถ้าเข้าใจเรื่องความรู้สึกตัวตรงนี้ก็จะสามารถนำมาใช้ได้ว่านั่งอยู่ในแดนนิพพานต่างหากนั่งอยู่ฝั่งที่ไม่มีอุปทานขันธ์ห้าและนิพพานก็อยู่ต่อหน้าต่อตาตลอดเวลาอย่างนี้นะ ก็ขออำนวยพรให้พวกเราปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันขณะนี้นะด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรจ้า